สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมมาอัปเดตเล่นๆนะครับเพลินๆให้กับ พี่น้องที่ติดตามนะครับสำหรับ พี่น้องที่ เอาลูกไก่ไว้นะครับแล้วก็ ยังไม่พร้อมเลี้ยงหรือสถานที่ยังไม่พร้อมแล้วฝากผมเลี้ยงนะครับผมอัปเดต คร่าวๆให้กับพี่น้องนะครับอย่างนี้เยียขาวนะครับ พ่อเป็นเจ้าลุงเรืองครับผิวพรรณดีมากเลย ผิวแดงแป๊ดตั้งแต่เด็กเลย โตไปก็ไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องผิวพรรณ กระดูกอะไรมันได้โปรตีนจากธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาหารเอยอะไรเอยนะ อันนี้เจ้าเยียขาวนะครับ แหมมันจับไม่ได้เนาะ เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันหน้าตานะครับนี่หงอนชี้สวยงามมากนะครับ แล้วก็ผิวพรรณดี แดงธรรมชาตินะครับ ไม่ได้แต่งเติมสีทาสีอะไร <laughs> โอเคเยียขาวนะครับตัวแรก แล้วก็ตัวที่สอง เห็นมือคนไม่ได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปอยู่ซุ้มใหญ่นะครับแนวหน้า ของเมืองไทยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สวยลูกเจ้าลุงเรืองครับเป็นพี่น้องกับเยียขาวเมื่อกี้แต่อยู่ไปคนละเจ้านะครับ ก็มาอัปเดตให้ดู ตัวไหนอีกอ่ะ แล้วก็นี่นะครับ นี่สวยจัดเลยกระดูกดีมากเป็นรุ่นเล็ก กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้แม่เป็น ทองไรเยียไข่นะครับพ่อเป็นเจ้ารุ่งเรืองเหมือนเดิมครับเพราะว่าทำเจ้ารุ่งเรืองไว้ชุดนี้ เจ้ารุ่งเรืองเป็นไก่แข้งโหดมากนะครับแล้วก็ จ่ายลูกนี่ แข้งดีเลยหยิบหน้างอนหน้าคางกลางเต็นท์ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูแจ้ปีศาจอันนี้ไปอยู่ซุ้มใหญ่นะครับแจ้ปีศาจ เฮ้ย นี่แจ้ปีศาจ ลำเดียวไม่เฮ้ยทำหน้าตาให้มันดีๆหน่อยสิโลก ลำเดียวไม่เหลียวแล แจ้ปีศาจ ปึกครับแต่ละตัวปึกหนักๆทั้งนั้นเลย โอเคแล้วเจ้าสีแปลกนะครับอัปเดตใกล้เป็นหนุ่มแล้วนะครับ แล้วมีเป็นหนุ่ม2ตัวนะครับ อัปเดตส่วนตัวดีกว่าเป็นหนุ่ม2ตัว แล้วก็ตัวไหนอีกว่า นี่แม่นี้นะครับ แม่ของพี่ตู้ฝากเลี้ยงนะครับ ตัวผู้เป็นหนุ่มแล้วตัวเมียก็เป็นสาวแล้วนะครับ ก็มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับสถานที่มัน กว้างขวางไก่มันวิ่งนะครับ วิ่งได้สะดวกสบายเลย โอ้วันนี้ฝนฟ้าครึ้มๆนะครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเลย ก็ มันมีสถานที่วิ่งเล่นหากินตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ มันสมบูรณ์มากครับผม ทีนี้ไก่เวลาโตไปอ่ะ มันจะไม่งองแงงอะครับ บางทีเมื่อก่อนนะผมไป มีไก่ที่เราซื้อมาใช่ไหม ราคาก็แรงอ่ะแล้วก็เรา ทำการแสดงแล้วมันดีใช้ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวมันเจ็บก้อยบ้างเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม เราก็ไปว่าคนเลี้ยงมือเลี้ยงว่าให้เลี้ยงไก่ไม่ดีว่ะทำไมไก่เป็นนู่นเป็นนี่ก็คือ ไม่ใช่เกี่ยวคนเลี้ยงนะมันเกี่ยวกับไก่เพราะว่าไก่มันอ่อนแอนมันฝีมือดีสายพันธุ์เขาดีไง ราคาแรงด้วยแต่ว่า เดี๋ยวมันเจ็บก้อยปากหักปากหลุดกระเทาะเจ็บนู่นเจ็บนี่ใช่ไหมมันเกี่ยวกับมันโตมาในสถานที่แบบไหนนะครับ ถ้ามันโตแบบธรรมชาติได้วิ่งได้ อะไรเดินเหินอะไร แบบธรรมชาติไก่มันจะแข็งแกร่ง ปล่อยตอ เช็คดูก็ไม่เห็นมันเป็นไรนะไอไก่พวกเนี้ยแต่ไอไก่ที่มันเลี้ยงในกรงมันอยู่อะไรดีเกินไปจนเป็นหนุ่มแล้วมาเช็ค มันก็จะไม่ค่อยแข็งแกร่งแข็งแรงเท่าไหร่ต้องรออายุมันอีกเยอะเลยนะครับต้อง บางทีเขาก็เรียกว่าวาสนาไม่ดีประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วก็มี อีกหลายตัวนะครับไม่รู้ไปไหน ที่อัปเดตโอ้นี่เจ้ปีศาจนี่ ตัวเมียนะครับ ที่ฝากเลี้ยงเป็นสาวแล้วนะครับ ใกล้ละใกล้จะไปได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับ โอเคอากาศดีๆก็ สถานที่ครบเพียบพร้อมก็จัดไปได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องที่สนใจนะครับ อยากได้ลูกไก่และสถานที่ไม่พร้อมนะครับ เอาไว้แล้วฝากผมดูแลได้ผมรับประกันให้ทุกกรณีนะครับไม่ป่วยไม่ตายไม่อะไร นะครับถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็คืออุบัติเหตุ คือไม่ผ่านสำหรับผมอ่ะผมเคลมตัวใหม่ให้นะครับอยากให้พี่น้องทุกคนมีความสุข โอเคอยากสมหวัง มีหลายแม่ครับส่วนใหญ่จะเป็นเอาชุดนี้เป็นลูกรุ่งเรืองหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นลูก เจ้ามังคีแมนตัวนี้นะครับเป็นลูกจุกลามัน ไก่แข้งดีแบบ VIP เลยตัวนี้ นะครับเกรดคุณภาพเลยนะครับ อันนี้ทำพ่อก่อนเพราะว่าวาสนาไม่ดี <laughs> วาสนาไม่ดีป่วยเป็นโรคขาอ่อน <coughs> นะครับเดินไม่ได้นะก็เลยทำการแสดงไม่ได้ ตัวเนี้ยว่าจะทำชื่อให้ผมตัวนี้แข้งหน้านี่ แข้งหน้าคม ถ้าหยิบนี่ผมให้ 2-3 ลำอ่ะไก่ พิเศษสำหรับผมอ่ะเท่าที่ผมเพาะไก่มาตัวนี้พิเศษสำหรับผมเลยนะครับพูดมากเดี๋ยวจะหาว่าผมคุย โอเคครับผมก็ประมาณนี้ไก่สมบูรณ์มากอยู่ที่นี่นะครับสมบูรณ์ด้วยความเป็นธรรมชาติการดูแลนะครับ ฝากผมเลี้ยงก็ แล้วแต่ค่าอาหารนะครับจะอยากจะให้ นะครับค่าดูแลรักษาแล้วแต่พี่น้องแล้วแต่สะดวกส่วนตัวผมนี่ก็ จะดูแลให้อย่างดีนะครับแล้วเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่หยกรามันรุ่งเรืองพิเศษนะหยกรามันพิเศษเหมือนกันนะครับพี่น้องสำหรับคนที่เชื่อใจในสายพันธุ์เยอรมันนะครับก็ ทักทายมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ มีหลายคนนะบอกว่าเกี่ยวข้าวแล้วจะจัด ก็ ไม่เป็นไรแล้วแต่สะดวกนะพี่น้องผมมีสายพันธุ์เท่าที่ผมนำเสนอนะครับแล้วผมก็รับประกันให้พี่น้อง อยากให้พี่น้อง ได้เลี้ยงได้เล่นได้เป็นอาชีพหรือได้ ทำผลงานกันเหมือนกับใจผมแหละผมซื้อผมก็อยากจะ สมหวังคนซื้อสำหรับพี่น้องที่มาเอาผมก็ใจผมก็คิดอย่างนั้นนะครับผมทำด้วยจริงด้วยความจริงใจเนาะ มันอธิบายไม่ได้อะผมไม่ได้ขายฝันขาย ความสำเร็จหรือขายอะไรเลยผมขายความจริงใจอย่างเดียวนะครับผมถึงอยู่ได้จนทุกวันนี้โอเคเยอรมันอัปเดตเล่นๆสวัสดีจ้ะ